สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อันนี้ ผมไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ ลูกมันจะเป็นแบบนี้ ไม่แน่ไม่แน่ใจว่า ปลูก ขุดมาหรือเปล่าอยู่ ในดินหรือเปล่า ผมไม่เคยเห็นนะครับ มีเพื่อนเขาให้มา เขาบอกว่าทานได้ ทานดิบๆนี่แหละ แกะเอาเปลือกออกก็ทานได้เลย ผมไม่เคยเห็นแต่ว่า ผมเชื่อว่าคนที่ให้ต้องทานได้แล้วก็คงไม่เป็นอันตรายนะครับ เมื่อเป็น ผมก็ทดสอบดูทดลองดูว่า รสชาติมันเป็นอย่างไร รสชาติหวานไหม นะฮะผมปอกเปลือกแล้ว ลองทานดูว่า รสชาติมัน เป็นอย่างไรนะครับ อืม ไม่หวาน คล้ายๆกับบัวหิมะนะครับ ไม่มีรสชาติหวาน ไม่มีความหวาน ไม่หวานนะครับ ทานได้ กลิ่น คล้ายๆกับบัวหิมะ นะครับ กินได้จริงๆแล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ ผมกินได้นะครับ ทดสอบดูแล้วกินได้ อาจจะกินเยอะไม่ได้ จริงๆเขาบอกว่า คนที่ให้มาบอกว่าไม่ต้องกินเยอะ วันหนึ่งกินได้แค่นี้ ไม่ได้ถามว่าเป็นสมุนไพรไหม รักษาโรคไหมหรือเป็นยาบำรุงหรือเปล่าไม่ได้ถาม บอกว่ากินได้แค่นั้นเอง ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นยาได้นะครับเพราะว่ามันรูปร่างมันเป็นอย่างนี้ รูปร่างมันเป็นอย่างนี้ เนี่ย รูปร่างมันก็จะเป็นแบบนี้ขรุขระ อย่างนี้เลยนะครับ รูปร่างมันจะเป็นแบบนี้ ผมไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะครับ ถ้าใคร รู้ก็ ขอคอมเมนต์หน่อย ผมไม่ทราบจริงๆนะฮะชื่ออะไร ก็ไม่ได้ search ดูใน Google ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ